สวัสดีครับ <coughs> ศักดา channel ครับ รอบเดึกพี่น้อง แล้วก็กลับมาจากเฮ็ดงาน เลยมาเฮ็ด แนวกินฮ้อนๆครับ นี่คือ อ่อมเนื้อครับ อ่อมหมูไหม อ่อมหมู บ่มีผัก ใส่ผักชีลาวกับบักถั่วฝักยาว อืม แซ่บครับ ขาดบ่ได้ <laughs> แนวกินกับ คือบักถั่ว กับบักแตง อันนี้แหละ นะครับ ที่สำคัญคืออ่อมหมูครับ ใส่กะทิผงเราใส่ใบกะเพรา
โอเคค่ะ โอเคนะคะ รับทราบแล้วนะคะ คุณค่ะตามที่คุยกันนะจ๊ะ
แล้วก็ มีสมุนไพรพร้อมเด้อ
ขอบพระคุณนะคะ
นะ
ก็รอตอนเช้าก็ได้
กินมันกับแกล้มกัน เดี๋ยวที่เขา มาเบิ่งครับ อืม นี่ครับพี่น้อง อ่อมหมู ใส่บักถั่วฝักยาว ครับวันนี้อาหารเดิมถ้วยเก่า นี่เฮ็ดกินใหม่ๆสดๆครับร้อนๆกลับมาเที่ยงคืนก็มาเฮ็ดกินคือเก่าล่ะครับ มันจั่งร้อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากินนำกันพี่น้อง
วันนี้นะคะ
แซ่บๆ
ทุก